แดกค่ะ ไว้แดก
สู้กันต่อ สู้กันต่อ มื้อนี้อยู่ลพบุรีครับผม มื้อคืนนี้อยู่นครสวรรค์ วันนี้อยู่ที่อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ เข้ามาในบ้านหมี่สิเห็นไฟ
พึบพับพึบพับ
ไฟพึบพับพึบพับ นี่เป็นเวทีใจเกินร้อยเต็มวง วงใหญ่เลยครับ แล้วก็มื้อนี้มีแอนอรดีพร้อมนะครับ ผู้ใดมาบ่ได้เบิ่งในไลฟ์สดก็ได้ สิไลฟ์สดในกลุ่มให้เบิ่งอยู่
ไลฟ์แถมจ้ะ
ไลฟ์แถม กดลิงก์ปักหมุดเลย เดี๋ยวให้แจ็คกี้ แอดมินแจ็คกี้ครับผม ให้แอดมินแจ็คกี้พาพี่น้องเลาะแล้วก็เซอร์เวย์เบิ่งบรรยากาศทั้งหน้า หน้าพุ้นเด้อ มั่งแต่ทางประตูเด้อแจ็คกี้เด้อ
มันจะยากไปไกลแต่ใช้เบิกเงินบ่นี่
เออ เบิก เบิก
มา
ถ้าสั่นบ่ให้เบิกเงินดิ
โอ้ย นั่นสิแหละ ฉันสิเบิกเงินมันก็ยากจังสิล่ะพี่น้อง คันบ่พาเลาะมันก็สิบ่ให้เบิก พี่น้องอยากไปเบิ่งไผเป็นพิเศษบ่ เข้ามาเด้อ เข้ามา อันจุดตอนนี้เฮ้ยอยู่เต็นท์ครูต้อยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เต็นท์ครอบครัวนะคะ วันนี้เขาเป็นครอบครัวใหญ่ ไปซื้ออันกระดาษกะซื้อมาเทื่อละแพ็คใหญ่ กระดาษเปียกกะแพ็คใหญ่ กระดาษน้อยกะแพ็คใหญ่ เพราะมันครอบครัวใหญ่ เพิ่นกะเลี้ยงพี่นางเนาะ สี่แยกบ้านกล้วยแม่นค่ะ สี่แยกบ้านกล้วยนะคะ หมอลำใจเกินร้อย ปะทะอรดีแบนด์เต็มวง เต็มวงมื้อนี้พ้อกันแท้แน่นอน บ่ได้มาผู้เดียวเด้พี่น้อง มาเต็มวง มาทั้งนักดนตรี มาทั้งแดนเซอร์ มาทั้งนักร้องผู้ชาย มาเบิดเลย มื้อนี้บรรยากาศงานแบบ โอ้ย เลิศเลอเปอเสริงแฮงค่ะ โอ้ย โอ้ ปื๊ด มีฮอดสาด เอาปื๊ด นี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ อันนี้คือบัตร บัตร 120 บาท บัตร 120 บาทได้นั่งอยู่หน้าฮ้าน แต่บัตรละพันได้นั่งอยู่พู้น นั่งกินเบียร์ลางชาง สวัสดีค่ะแม่ จ้า ขอบคุณค่ะ โอ้ ปื๊ด มาดีแท้เนาะ โอ้ย ขอย้ายไปอยู่อรดีแบนด์ได้ไหมเนี่ย ทำไมนักดนตรีอรดีแบนด์มีแต่ อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูกอบเฒ่ากว่าหมู่อยู่ในทีมบรรดาอรดีแบนด์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย บักเวฟมาบ่นี่ บ่ครับ หมู่เจ้าเล่นแค่ 3 ชั่วโมงเลยเด้อ เล่น 3 ชั่วโมงเลย เล่นโดนโลด โดนโดนมาเทีย อัตตาน่ารักมาหลายๆ นี่ มาถ่าเบิ่งหมู่เจ้าเด้อนี่ มาถ่าเบิ่งหมู่เจ้าเด้อนี่ นี่ ไปผู้รอๆ หนี ผู้ที่ไล่ๆ ยับหนี แล้วมานั่งใกล้ๆ เขาข้างหลาย ความเฒ่าเจ้ามันสิไหลใส่เขา
อันบักนี่ร้อนติ ไม่มีผู้ให้ดอกในโลกใบนี้
โอ้ย ว่าแค่จานกอบ พี่น้อง โอ้ย
มันรออยู่ มันรอ มันตาหักอยู่ แต่ว่ามันฮู้จักความ
บอกกะสร้างว่าเป็นหยังค่ะ ว่าแต่รอ พี่น้อง โอ้ย โอ้ย แค่แต่นั่งก็ตีกะคุ้มแล้ว อันนี้เล่น อันนี้อันตำแหน่งไหนจ้า กีตาร์ โอ้ย อยากถืกพี่ดีด อยากถืกพี่ดีดจังเลย โอ้ย โอ้ย อยากเอาสาดมาปูเป็นนอนเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้ สถานที่ดีมากๆ ใช่ค่ะ ดีมากจริงๆ อันนี้เห็นหุงบ่ค่ะ เห็นหุงบ่ บ่ บ่ <laughs> โอ้ย พุ่น พุ่น มือกลอง พุ่น สุดหล่อ โอ้ เล่นอีหยังคะนี่ อาจารย์ เล่นบ่ทุกอย่างผู้เดียวเจ้านี่ติ โอ้ย อันนี้คือมักเล่นนิ้วนะคะ ใส่นิ้วเก่ง มักนิ้ว มักดีด มักหยังไปซั่นเนาะ สวัสดีครับผม โอ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ ไอ้เต้า โอ้ย เห็นแค่นักดนตรีก็คุ้มแล้วเปล่า โอ้ย 400,000 กะจ้างโลด แต่อรดีแบนด์นี่ ที่จะพูดดีๆ ไปดูมือกลองนะคะ อุ้ย อุ้ย ตัวเองทำไมมาหล่อหลบในอยู่ตรงนี้น่ะ สวัสดีครับ อุ้ย ทำไมหล่อหลบในจังเลย มันอยู่ข้างในจังเลย โอ้เหรอครับ อุ้ย น่ารักจังเลยเต้า โอ้ย